เรามาดูนี่คือ ตัวอย่างของการพัฒนาหรือการ disrupt ในเรื่องของอาชีพนะครับ ผมอยากให้ทุกท่านได้ดูนิดนึงว่า อย่าง การ disruptive หรือ disrupting รถยนต์นะครับ เราจะเห็นได้ว่า มีการ พัฒนา เทคโนโลยีมาใช้ อย่างถ้าในระยะใกล้ครับ 0.5 ไมล์เนี่ยก็มีการสร้าง ไบค์หรือว่าสกูตเตอร์เห็นไหมครับ และหากว่าระยะ 5-15 ไมล์ก็ยกตัวอย่างว่ามีการ ใช้พวกรถยนต์ที่มีการ เช่าหรือการเรียกใช้ผ่านแอปพลิเคชันนะครับพวก Uber ต่างๆนะครับ Grab นี้เป็นต้น หรือถ้าหากว่าเป็นระยะไกลนะครับ ก็มี การใช้ รถยนต์ร่วมกันหรือการ แชร์นะครับหรือการเช่าอย่างนี้เป็นต้นก็เป็นตัวอย่างของการ disrupt หรือการทำการเปลี่ยนแปลงเรื่องเทคโนโลยี หรือการเปลี่ยนแปลงวิธีการเกี่ยวกับการใช้รถยนต์นะครับ มาดูอีกนิดนึงครับ อย่างเรื่องของการค้าปลีกนะครับในนี้ก็เป็นโมเดลของการค้าปลีกในอนาคต ต่อไปเนี่ยมันจะกลายเป็น จาก Single Channel เป็น U-commerce นะครับคำว่า U-commerce คือ สามารถสั่งซื้อสินค้าไม่ว่าจะเป็น อะไรก็แล้วแต่นะครับ จะเป็นหลายรูปหลายช่องทางหรือหลาย Channel สามารถที่จะซื้อออนไลน์ก็ได้ เดินไปซื้อที่หน้าร้านก็ได้ สั่งซื้อทางโทรศัพท์ก็ได้ หรือ สั่งซื้อผ่านทางคอมพิวเตอร์ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือแม้แต่การ PR การใช้โซเชียลมีเดียเข้ามาทำให้การ ซื้อสินค้าต่างๆเนี่ยทำได้หลายช่องทางเกิดพื้นที่การค้าเกิดขึ้น อย่างนี้ก็เป็น Future of the Retail หรือเป็นอนาคตของการค้าปลีกนะครับ ด้วยเทคโนโลยีเนี่ยก็จะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ ดังนั้นในโลกอนาคตหรือ สิ่งที่เรียกว่าการ disrupt เนี่ยมันก็จะเกิดขึ้น ทำให้หลายอย่างเนี่ยมัน smart มากขึ้นครับ smart everything เราสามารถใช้ มือถือของเราเป็นช่องทางที่จะเชื่อมโยงรับรู้ข่าวสารนะครับ ผ่านไม่ว่าจะเป็นเว็บเพจนะครับ หรือจะเป็นข้อมูลข้อความการแชท การส่ง SMS การส่งอีเมล หรือแม้แต่การดูการ stream นะครับ การใช้แอปพลิเคชัน หรือแม้แต่การใช้ VR และ AR ทั้งหมดทั้งมวลนี้ต้องอาศัย คนที่มีความรู้ความสามารถในการที่จะเชื่อมต่อระหว่าง คอมพิวเตอร์หรือเทคโนโลยีกับพฤติกรรมการทำงาน หรือการใช้เครื่องไม้เครื่องมือของมนุษย์ดังนั้นเนี่ยนะครับนักออกแบบ ในเรื่องการ เราเรียกว่า จุดเชื่อมต่อระหว่าง มนุษย์กับเทคโนโลยีก็จะเป็น อาชีพที่ได้รับความสนใจแล้วก็มีอิทธิพล หรือเป็นที่น่าสนใจในการที่จะร่ำเรียนแล้วก็เป็นอาชีพได้ในอนาคตนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เพราะว่า โลกนี้ มีการใช้เทคโนโลยีที่เพิ่มมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับหรือแม้แต่มือถือ ถ้าเราดูจากกราฟนี้นะครับเลยเพราะว่ามีอัตราการเกิดขึ้นหรืออัตราการใช้ไม่ว่าอินเทอร์เน็ตและก็มือถืออย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ หันกลับมาดูเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับ เราจะเห็นได้ว่าประเทศที่มีความเจริญแล้ว สามารถที่จะเอา ความเจริญของดิจิทัลเทคโนโลยีเนี่ยไปใช้สร้างรายได้ให้กับประเทศได้นะครับอย่างเช่นสิงคโปร์เกาหลีไต้หวันนะครับมีรายได้สูงทีเดียว แต่ย้อนกลับมาดูประเทศอย่างเช่นอินโดนีเซียไทยแลนด์ประเทศจีนมาเลเซียเนี่ย ก็จะมีรายได้ที่ถือได้ว่าเป็นรายได้อยู่ในระดับปานกลางครับ ทำอย่างไรเราถึงจะสามารถนำเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยเข้ามาใช้ส่งเสริมเศรษฐกิจเพื่อที่จะทำให้ประเทศของเราก้าวกระโดดจากประเทศ ที่กำลังพัฒนาไปสู่ประเทศที่พัฒนาแล้วนี่ก็เป็นโจทย์ที่พวกเราจะต้องมาช่วยกันดูนะครับ ด้วยโอกาสและก็สิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับ รัฐบาลก็เชื่อว่าเราน่าจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโดย ใช้ดิจิทัลเข้ามามีคำพูดหนึ่งที่เราคงจะเคยได้ยินคือการเปลี่ยนแปลงสู่ยุคเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัล มีคำว่า Digital Transformation เกิดขึ้นก็คือการนำเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยมาใช้เปลี่ยนแปลง การทำอุตสาหกรรมหรือแม้แต่เรื่องของการทำธุรกิจให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือเป็นหลังมือตั้งแต่ระดับ รากฐานไปสู่กระบวนการทำงานแล้วก็ มูลค่าหรือสินค้าที่ส่งไปสู่ลูกค้านะครับ หรือแม้แต่กระทั่งการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมองค์กรเลยโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือเป็นหลังมือแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานเพิ่มรายได้นะครับให้เกิดขึ้น นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นต่อไป ดังนั้นประเทศไทยของเรานะครับก็ได้ประกาศนโยบายเราเรียกว่า Thailand 4.0 นะครับ Smart Industry Smart City แล้วก็ Smart People โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้เกิดการเปลี่ยนแปลง โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาช่วยนะครับโดยแบ่งเป็นเฟสเป็นเฟส ตอนนี้ผมก็คิดว่าน่าจะเข้าสู่ เฟสที่ 3 แล้วก็คือ การที่ประเทศของเราจะต้องเป็น full transformation นะครับ เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบที่เราเรียกว่าเป็น ประเทศไทยใช้ดิจิทัลเทคโนโลยีเข้ามาพัฒนาประเทศนะครับแล้วขับเคลื่อนแบบเต็มศักยภาพเลยทีเดียวนะครับสร้าง Digital Innovation ซึ่งก็จะเกิดการสร้างมูลค่าเพิ่มโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะครับซึ่งก็หวังว่าจะทำได้จริงแล้วก็ดังนั้นกำลังคนที่จะเข้ามาอยู่ใน ช่วงสังคมหรือช่วงระยะของการพัฒนาแบบนี้จำเป็นจะต้องมีทักษะสำคัญคือ ทักษะทางด้านดิจิทัลนะครับ รัฐบาลจึงได้วางเป้าหมายของการพัฒนาบุคลากรภาครัฐนะครับ โดยวางเป้าหมายการพัฒนา digital skill ของภาครัฐเอาไว้ได้น่าสนใจทีเดียวก็คือ 1 ระยะที่ 1 คือเป็นการ Open ก็คือเปิดแล้วก็ Connect Government คือเปิดแล้วก็เชื่อม รัฐบาลกับประชาชน โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะครับ ต่อมาคือ พัฒนารัฐบาลให้เป็น Smart Government for Citizen คือทำให้รัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลที่ ทันสมัยนะครับ ฉลาด ให้บริการกับประชาชนด้วยความรวดเร็วเที่ยงธรรมตรวจสอบโปร่งใสอย่างนี้เป็นต้นนะครับ รวมทั้งระยะที่3เนี่ยเมื่อรัฐบาลเปลี่ยนประชาชนเปลี่ยนแล้วก็จะเกิด วัฒนธรรมดิจิทัลหรือ Digital Culture